ดัง
นั่งนี่ละนั่ง
ขับรถยนต์นะครับดัง
อยู่แค่นี้
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวสมาชิกมิตรแท้เรานะครับ ก็ได้ เดินทางจะไปไทรทองนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณสองโมงเช้านะครับ ก็ พักรับประทานอาหารเช้าที่แกงคอนะครับ
พินคือเสียงคือสื่อ ที่ใสซื่อและยุติธรรม ประกอบเสียงร้องลำนำที่ขับลำมานานหลายปี คือเลือดเนื้อวิญญาณที่ขับขานคุณงามความดี ตราบชีวิตยังมี ชีวีไม่เคยหมดแรง
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่คณะครอบครัวมิตรแท้เราสี่ครอบครัวนะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ที่ ไทรทองนะครับตอนเช้าวันนี้เก้านาฬิกาเก้านาที ก็เลยมาที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งมา ตามเส้นทาง เส้นทางเข้าซับมงคลนะครับก็มาประมาณแปดกิโล เส้นทางก็ คอนกรีตก็ประมาณหกกิโล อีกสองกิโลก็เป็นลูกรังนะครับวันนี้บรรยากาศ เยี่ยมมากนะครับที่เรามาถึงตรงนี้ได้
เย็นสบาย
เย็นสบายดีครับตอนนี้ครอบครัวของเราแล้วก็ฝากไปถึงสมาชิกเราที่ไม่ได้มานะครับก็คราวหน้าก็คงจะได้มาร่วมนะครับ เอาท่าน
เชิญท่านรอง
ท่านรองอีกสักหน่อย
รู้สึกว่าเป็นยังไงท่านรอง
บรรยากาศที่นี่ แน่นอน
สุดยอด
ใครไม่มาไม่เห็น
โอ้จริงๆไม่มาไม่ก็ไม่เห็นครับอ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ เดินดูดอกกระเจียวต่ออีกสักครู่ก็จะกลับที่ผาหินงามต่อไปนะครับขอบคุณครับ
โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ คนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู ได้มองชีวิต
วันนี้เรามาทุ่งกระเจียวบ้านทรัพย์สมบูรณ์นะคะเป็นทุ่งสองที่เรามาเที่ยว
ทรัพย์มงคล
อ๋อทรัพย์มงคล ทุ่งหนึ่งสวยมากเลยอากาศจะเย็นกว่าที่เรานอนอยู่ไทรทอง
แต่ก็ร้อนกว่าบ้าน
ปีหน้าเรา ว่าจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ปีหน้าเรามาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ